มาแล้วแล้วพี่ชายสุดเทพมาอัปเดตอีกแล้วหลิวลี่เหวยรังเกียจว่าระดับของพวกเขายังไม่พอพอดีว่าในโรงแรมนี้มีคนหนึ่งที่ระดับพอแค่ไม่รู้ว่าจินเสี่ยวเฉินจะยังปฏิเสธอีกหรือเปล่าคุณชายหลิวลงมือเองจินเสี่ยวเฉินน่าจะไว้หน้าให้บ้างล่ะนะตอนที่ฐานปี้อิงพูดประโยคนี้ออกไปก็เริ่มรู้สึกเสียใจแล้วกลัวแค่ว่าจินเสี่ยวเฉินจะดื้อรั้นถึงตอนนั้นถ้าไม่ไว้หน้ากันจริงๆนั่นไม่เท่ากับว่าเป็นการทำร้ายจินเสี่ยวเฉินหรอกหรือชั่วขณะหนึ่งฐานปี้อิงเสียใจจนแทบบ้านี่มันเท่ากับทำร้ายคนชัดๆฐานปี้อิงขณะที่กำลังคิดว่าจะถอนคำพูดนี้กลับมาอย่างไรดีหลิวลี่เหวยก็รีบถามขึ้นก็คือจินเสี่ยวเฉินที่แสดงเรื่องผู้บำเพ็ญเซียนผู้บำเพ็ญเซียนทำรายได้ทั่วโลกไปแล้วกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐสร้างสถิติมากมายนับไม่ถ้วนแชมป์ภาพยนตร์ทำเงินทั่วโลกครั้งก่อนคืออวตารทำรายได้ไปทั้งหมด สองจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ครั้งนี้ผู้บำเพ็ญเซียนทำไปกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐมากกว่าอวตารถึงสิบ เท่าก็เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้เฟิงหลิงเอนเตอร์เทนเมนต์จึงได้โด่งดังไปทั่วโลกอย่างเป็นทางการหลายคนรู้ดีว่าบริษัทบันเทิงจากประเทศเพื่อนบ้านแห่งนี้ในอนาคตจะกลายเป็นบริษัทบันเทิงอันดับหนึ่งของโลกเขาจะสร้างอาณาจักรบันเทิงที่น่าอัศจรรย์ขึ้นมาในเวลาอันสั้นและจะนำสถิติใหม่ๆมาให้ทุกคนอีกมากมายครั้งนี้ผู้บำเพ็ญเซียนก็ได้สร้างสถิติโลกใหม่ๆหลายรายการนี่เป็นเพียงภาพยนตร์เรื่องแรกของเฟิงหลิงเอนเตอร์เทนเมนต์ประสบความสำเร็จและได้รับการตอบรับดีขนาดนี้การที่จะไม่กลายเป็นบริษัทบันเทิงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นเป็นเรื่องยากตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนประเทศไหนต่างก็เคยดูภาพยนตร์เรื่องผู้บำเพ็ญเซียนกันแล้วทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาหรือ special effect ล้วนเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกผู้กำกับก็เป็นความร่วมมือระหว่างในและต่างประเทศล้วนเป็นผู้กำกับชื่อดังระดับโลกฐานปี้อิงได้ยินหลิวลี่เหวยถามเช่นนั้นก็มีสีหน้าตกตะลึงค่อนข้างร้อนใจพยักหน้าอย่างอึกอักเขามาคนเดียวเหรอหลิวลี่เหวยพลันรู้สึกว่าไม่ดีแล้วเขายังจำได้ว่าแต่ก่อนมีไอ้โง่คนหนึ่งไปตามจีบจินเสี่ยวเฉินที่กองถ่ายภาพยนตร์ในโมตูครั้งนั้นก็ได้เจอกับหลินเฟิงแถมไอ้โง่คนนั้นยังถูกหวังจัวซ้อมจนแม่ตัวเองก็จำไม่ได้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลิวลี่เหวยก็เชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ระหว่างจินเสี่ยวเฉินกับหลินเฟิงคงไม่ธรรมดาพอได้ยินฐานปี้อิงพูดแบบนี้ก็ทำให้เขาตกใจไม่น้อยไม่ใช่ว่ามีผู้ชายหนุ่มๆอีกคนเหรอเหมือนเหมือนจะเป็นแฟนของเธอนะภายใต้สายตาที่เฉียบคมของหลิวลี่เหวยฐานปี้อิงสติหลุดลอยไปหมดไม่กล้าปิดบังอะไรเลยเดิมทีคิดจะช่วยจินเสี่ยวเฉินเก็บเป็นความลับแต่ตอนนี้ในหัวกลับขาวโพลนไปหมดหลิวลี่เหวยสมแล้วที่เป็นหนึ่งในสุดยอดคุณชายแห่งเยียนจริงแค่ใช้สายตาฆ่าคนพวกนี้ก็เป็นเรื่องง่ายดายเพียงแต่เมื่อเจอกับหลินเฟิงก็กลายเป็นลูกน้องตัวจ้อยในทันทีคนพูดไม่ได้ตั้งใจแต่คนฟังกลับคิดหรือว่าจะเป็นหลินเฟิงจริงๆแล้วตัวเองจะเข้าไปทักทายดีหรือไม่เข้าไปดีถ้าไปจะใช้ข้ออ้างอะไรจะทำให้หลินเฟิงไม่พอใจหรือเปล่าถ้าไม่ไปหลินเฟิงรู้ว่าตัวเองก็อยู่ที่นี่แต่ไม่ไปทักทายถ้าโกรธขึ้นมาจะทำยังไงในหัวของหลิวลี่เหวยมีความคิดสองอย่างแวบเข้ามาตื่นตระหนกสุดขีดคุณบรรยายลักษณะของเขาหน่อยสิหลิวลี่เหวยเพื่อความแน่ใจจึงมองไปที่ฐานปี้อิงอีกครั้งแล้วถามเขาหล่อมากเป็นประเภทหล่อสุดๆเห็นแล้วทำให้รู้สึกใจเต้นสายตาเฉียบคมเป็นพิเศษไม่ว่าจะมองเขาเมื่อไหร่มุมปากของเขาก็จะมีรอยยิ้มที่มั่นใจจางๆอยู่เสมอไม่รู้ทำไมฉันมองเขาแล้วรู้สึกอยากจะเคารพบูชาฐานปี้อิงนึกถึงหน้าตาของหลินเฟิงแล้วเริ่มบรรยายหลิวลี่เหวยฟังไปพยักหน้าไป หลินเฟิงก็เป็นแบบนี้แหละอีกอย่างในโลกนี้มีเพียงหลินเฟิงเท่านั้นที่ทำให้คนมองแล้วรู้สึกอยากจะเคารพบูชาโดยพื้นฐานแล้วสามารถยืนยันได้เลยคนที่อยู่ข้างๆจินเสี่ยวเฉินก็คือหลินเฟิงโอเคเป็นเขาผมรู้จักหลิวลี่เหวยพยักหน้าคุณชายหลิวท่านรู้จักเหรอคะฉันยังเคยพูดถึงท่านกับเขาด้วยฉันบอกว่ามีสุดยอดคุณชายจากเยียนจิงคนหนึ่งมาทานข้าวที่นี่ให้จินเสี่ยวเฉินมาคันว่าเล่าท่านสักจอกฐานปี้อิงถามกลับพร้อมกับเล่าเรื่องที่ได้เจอคนทั้งสองหลิวลี่เหวยได้ฟังแล้วแทบจะกระโดดขึ้นมาด่าแม่ที่นี้เอาละสิอยากจะไม่ไปก็ไม่ได้แล้วที่สำคัญคือฐานปี้อิงยังบอกให้จินเสี่ยวเฉินมาคารวะเล่าอีกคารวะแม่มึงสินี่แกอยากจะให้ไปคารวะจนตายหรือไงถ้าไม่ใช่เพราะเห็นท่าทางที่ไม่รู้อิโนอิเน่ของฐานปี้อิงเขาอยากจะตบหน้าเธอฉาดใหญ่เสียเดี๋ยวนี้แล้วจินเสี่ยวเฉินว่ายังไงตอนที่หลิวลี่เหวยถามคำถามนี้หัวใจของเขาก็เต้นเร็วขึ้นเล็กน้อยเธอเธอบอกว่าวันนี้ไม่สะดวกต้องอยู่กับเพื่อนไว้โอกาสหน้าค่อยมาฐานปี้อิงโกหกไปคำหนึ่งเพราะเธอก็ไม่รู้ว่าหลิวลี่เหวยคิดยังไงกับจินเสี่ยวเฉินอะไรทำนองนั้นแต่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องปกป้องจินเสี่ยวเฉินไว้ก่อนคงจะบอกไม่ได้ว่าจินเสี่ยวเฉินปฏิเสธโดยไม่คิดเลยแต่หลิวลี่เหวยไม่เชื่อคำพูดของเธอในเมื่อจินเสี่ยวเฉินอยู่กับหลินเฟิงไม่มีทางพูดว่าไว้โอกาสหน้าค่อยมาเด็ดขาดแต่เรื่องพวกนี้ไม่สำคัญแล้วที่สำคัญคือหลินเฟิงอยู่ด้วยตัวเองต้องไปคารวะเล่าแล้วก็ขอโทษขอโพยพวกเขาฐานปี้อิงพูดออกมาหมดแล้วด้วยสติปัญญาของหลินเฟิงคงเดาได้นานแล้วว่าเป็นตัวเองสุดยอดคุณชายแห่งเทียนจินมีทั้งหมดสี่ คนสามคนเป็นลูกไล่คอยเลียแข้งเลียขาให้หลินเฟิงเหลือเพียงตัวเองคนเดียวนี่ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าเป็นตัวเองรู้แล้วคุณพาผมไปคารวะเล่าสักจอกสิหลิวลี่เหวยพูดจบก็ลุกขึ้นยืนทันทีคุณชายหลิวนี่ฐานปี้อิงรู้สึกไม่แน่ใจท่าทีของหลิวลี่เหวยทำให้เธอลำบากใจเมื่อกี้เผลอพูดชื่อจินเสี่ยวเฉินออกไปเธอก็เสียใจแล้วตอนนี้ยังต้องพาหลิวลี่เหวยไปอีกนี่ไม่ใช่การหักหลังกันหรอกหรือคุณไม่ต้องกังวลแฟนของจินเสี่ยวเฉินผมรู้จักผมตั้งใจจะไปคารวะเล่าเขาโดยเฉพาะไม่มีความหมายอื่นหลิวลี่เหวยเห็นความลำบากใจของฐานปี้อิงจึงอธิบายอย่างใจเย็นการแสดงออกของฐานปี้อิงทำให้เขาคาดไม่ถึงในวงการบันเทิงซึ่งเป็นบ่อโคลนขนาดใหญ่นี้มีคนทุกประเภทไม่นึกว่าฐานปี้อิงคนนี้จะมีความเป็นลูกผู้หญิงอยู่เหมือนกันที่สำคัญคือสามารถทำได้ต่อหน้าตัวเองแบบนี้ก็ถือว่าดีพอแล้วถ้าเป็นผู้หญิงทั่วไปคงจะรีบเสนอตัวเข้ามาหาเขาแล้วและหักหลังจินเสี่ยวเฉินไปหมดเปลือกจริงเหรอคะฐานปี้อิงยังถามกลับไปอีกคำฐานปี้อิงเธอพูดอะไรนะคุณชายหลิวจะหลอกเธอได้ยังไงรีบพาคุณชายหลิวไปเร็วเข้าเจ้าหลินที่อยู่ข้างๆทนดูไม่ไหวแล้วตวาดไปหนึ่งคำหุบปากหลิวลี่เหวยหันไปถลึงตาใส่เจ้าหลินฝ่ายหลังพยักหน้าและหดคอไม่กล้าพูดจากนั้นหลิวลี่เหวยก็พูดต่อคุณวางใจได้คุณไปกับผมแล้วคุณจะเห็นเองผมไม่จำเป็นต้องหลอกถ้าผมมีความคิดอื่นกับจินเสี่ยวเฉินผมทำได้ทุกเมื่องั้นก็ได้ค่ะฉันจะพาคุณไปฐานปี้อิงพยักหน้าเธอเพิ่งเห็นจินเสี่ยวเฉินถูกพนักงานพาเข้าไปในห้องส่วนตัวเล็กๆห้องหนึ่งฐานปี้อิงพาหลิวลี่เหวยไปยังห้องส่วนตัวที่จินเสี่ยวเฉินอยู่ในมือของหลิวลี่เหวยยังถือเหล้าขาวขวดหนึ่งเดินไปถึงหน้าประตูห้องแล้วเคาะประตูเชิญเข้ามามีเสียงของจินเสี่ยวเฉินดังออกมาจากข้างในหลังจากได้รับคำตอบแล้วฐานปี้อิงก็ผลักประตูเดินเข้าไป ในขณะที่ฐานปี้อิงยังไม่ทันตั้งตัวหลิวลี่เหวยก็แซงหน้าเธอเดินเข้าไปและโค้งคำนับให้ชายที่อยู่ข้างในพลางพูดว่าคุณชายหลินขอโทษครับฐานปี้อิงเห็นแล้วเบิกตากว้างอย่างไม่เชื่อสายตาตกใจจนแทบสิ้นสติหลิวลี่เหวยคุณชายหลิวนี่คือสุดยอดคุณชายของจริงก็เพราะพี่ชายบุญธรรมของเธอฐานปี้อิงถึงได้รู้เบื้องลึกของหลิวลี่เหวยหลิวลี่เหวยคือหนึ่งในสี่สุดยอดคุณชายแห่งเยียนจริงตาของเขาคือหนึ่งในสี่คนนั้นเรียกได้ว่าทั่วทั้งประเทศไม่ว่าหลิวลี่เหวยจะไปที่ไหนก็เป็นคุณชายผู้สูงส่งเสมอแต่ในขณะนี้หลิวลี่เหวยกลับมีท่าทีตื่นตระหนกเผชิญหน้ากับแฟนหนุ่มของจินเสี่ยวเฉินก้มหัวโค้งคำนับปากก็พูดว่าขอโทษไม่มีช่วงเวลาไหนที่จะน่าสะพรึงกลัวไปกว่านี้อีกแล้วต่อให้ตอนนี้มีชายฉกรรจ์สิบคนมารุมโทรมเธอเธอก็ยังรู้สึกว่าไม่น่ากลัวเท่าภาพตรงหน้านี้ฐานปี้อิงตัวสั่นไปทั้งตัวลืมแม้กระทั่งจะกระพริบตาคำพูดสักคำก็ไม่กล้าพูดเมื่อนึกย้อนไปถึงตอนที่เจอหลินเฟิงข้างนอกก่อนหน้านี้เธอยังคิดจะไล่เขาไปให้พ้นอยากจะคุยกับจินเสี่ยวเฉินตามลำพังพอมาคิดดูตอนนี้ชั่วขณะหนึ่งก็ยิ่งเปียกชุ่มไปหมดในที่สุดเธอก็เข้าใจว่าทำไมจินเสี่ยวเฉินถึงปฏิเสธที่จะมาคารวะเล่าให้ตายสินี่มันพูดกลับกันแล้วควรจะพูดว่าให้คุณชายหลิวไปคารวะเล่าพวกเขาต่างหากตอนนี้ก็เป็นแบบนั้นไม่ใช่หรือหลินเฟิงมองหลิวลี่เหวยที่เข้ามาจริงๆแล้วเขาอยู่ข้างนอกก็รู้แล้วว่านี่คือหลิวลี่เหวยเคยเจอกันสองครั้งก็ไม่ได้มีความประทับใจที่ไม่ดีอะไรอีกทั้งเขายังเป็นหลานชายของท่านผู้เฒ่าเฟิงหลินเฟิงจะไม่จงใจทำให้เขาลำบากใจยิ่งไปกว่านั้นเขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่ล่วงเกินตัวเองการขอโทษนี้มันดูเกินไปหน่อยขอโทษทำไมในเมื่อมาแล้วก็นั่งลงคุยกันสิหลินเฟิงยื่นนิ้วชี้ไปที่ที่นั่งว่างส่วนฐานปี้อิงนั่นยิ่งไม่ต้องพูดถึงหลินเฟิงมองผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เลวดูจากหงเฮงก็รู้ว่าเป็นคนประเภทรักพวกพ้องก่อนหน้านี้ที่ดึงจินเสี่ยวเฉินไปคุยแล้วให้เธอไปคารวะเล่าก็ด้วยความหวังดีอยากให้จินเสี่ยวเฉินได้รู้จักคนเพิ่มขึ้นเพื่อที่ในอนาคตจะได้ยืนหยัดในวงการบันเทิงได้มั่นคงขึ้นเพราะวงการบันเทิงแบบนี้มันอยู่ยากจริงๆโดยเฉพาะผู้หญิงมันไม่ง่ายเลยหลิวลี่เหวยเห็นหลินเฟิงเป็นกันเองไม่มีท่าทีถือตัวเลยสักนิดยังให้เขานั่งลงคุยด้วยชั่วขณะหนึ่งหลิวลี่เหวยก็รู้สึกตื่นเต้นรีบกล่าวขอบคุณคุณชายหลินขอบคุณครับคุณชายหลินหลิวลี่เหวยเพิ่งจะนั่งลงจินเสี่ยวเฉินก็เอ่ยปากว่าปี้อิงเธอก็ทำไม่ต้องเกรงเกินไปคุณชายหลินเป็นคนคุยง่ายฐานปี้อิงมองหลินเฟิงอย่างเขินๆแล้วยิ้มแล้วหาเก้าอี้นั่งลงอย่างประหม่าถ้าไม่ใช่เพราะจินเสี่ยวเฉินเอ่ยปากเธอก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงไม่รู้จะวางมือไว้ที่ไหนนี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่ามือสองข้างนี้มันช่างเกะกะเหลือเกินแต่จะไม่มีมือสองข้างก็ไม่ได้ก็เพราะตอนกลางคืนที่อยู่คนเดียวนิ้วมือก็ยังมีประโยชน์อยู่บ้างคุณชายหลินก่อนหน้านี้ข้างนอกฐานปี้อิงอาจจะพูดจาล่วงเกินไปบ้าง ผมขอโทษท่านอีกครั้งครับถึงแม้หลินเฟิงจะไม่ได้มีเจตนาตำหนิหลิวลี่เหวยแต่หลิวลี่เหวยเองก็รู้สึกว่าควรจะขอโทษหลินเฟิงยิ้มไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้เท่าไหร่พูดว่าผมกับตาของคุณเป็นเพื่อนกันดื่มเหล้ากินหม้อไฟด้วยกันบ่อยๆคุณไม่ต้องเกรงเกินไปกินข้าวกับตาของหลิวลี่เหวยแถมยังบ่อยๆ ด้วยตาของหลิวลี่เหวยก็คือท่านผู้นั้นไม่ใช่เหรอฐานปี้อิงตัวสั่นไปทั้งตัวสายตาที่มองหลินเฟิงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเธอเข้าใจแล้วในที่สุดก็เข้าใจแล้วว่าทำไมหลิวลี่เหวยถึงได้กลัวขนาดนี้ถึงได้มาคารวะเล่ามิน่าล่ะในบรรดาสี่คุณชายแห่งเยียนจริงถึงไม่มีชื่อของเขาที่แท้เขาก็ไปอยู่อีกระดับหนึ่งแล้วไปถึงระดับนั้นแล้วชั่วขณะหนึ่งฐานปี้อิงตกตะลึงอย่างมากจินเสี่ยวเฉินก็ตกใจเล็กน้อยแต่เธอก็ยังพอรับได้เพราะเธอพอจะรู้เบื้องลึกของหลินเฟิงอยู่บ้างครับครับคุณชายหลินพูดถูกแล้วครับหลิวลี่เหวยพูดจบก็หยิบแก้วเหล้าของตัวเองมารินจนเต็มแล้วพูดต่อว่าคุณชายหลินผมขอคารวะท่านหนึ่งจอกขอดื่มก่อนเพื่อแสดงความเคารพหลิวลี่เหวยพูดจบก็กระดกเหล้าขาวแก้วใหญ่หมดในรวดเดียวตอนนี้หลิวลี่เหวยที่นั่งโต๊ะเดียวกับหลินเฟิงเหมือนกับนั่งอยู่กับผู้ใหญ่ที่ตัวเองกลัวมากๆไม่ว่าอีกฝ่ายจะพูดอะไรเขาก็จะดูประหม่าไปหมดมีเพียงการดื่มเหล้าเท่านั้นที่ช่วยเรียกความกล้าให้ตัวเองหลินเฟิงมองเหล้าเหมาไถในมือของหลิวลี่เหวยก็นึกขึ้นได้พอดีว่าตัวเองก็ต้องการเหมือนกันหลิวลี่เหวยไม่ใช่คนที่มีความสามารถที่สุดหรอกหรือสั่งให้เขาไปจัดการก็เรียบร้อยแล้วแค่เหล้าไม่กี่ขวดสำหรับคุณชายใหญ่หลิวลี่เหวยแล้วอยากได้เท่าไหร่ก็มีให้เท่านั้นจริงสิผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะรบกวนคุณให้ไปทำหน่อยหลินเฟิงเอ่ยปากคุณชายหลินนี่ท่านกำลังตบหน้าผมท่านสั่งมาได้เลยครับหลิวลี่เหวยรีบส่ายหน้าเขาจะรับคำว่ารบกวนได้อย่างไรแบบนี้รับไม่ไหวแน่ๆได้ผมต้องการเหล้าเหมาไถหนึ่งร้อย ลังคุณช่วยจัดการให้ผมหน่อยราคาเท่าไหร่ก็บอกผมมาหลินเฟิงพูดไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมจะให้คนไปส่งให้ท่านเดี๋ยวนี้ส่วนเรื่องเงินคุณชายหลินท่านอย่าพูดถึงเลยครับถ้าตาของผมรู้ว่าผมรับเงินจากท่านเขาจะตีขาผมหักแน่หลิวลี่เหวยรีบส่ายหน้าเหล้าเหมาไถแค่หนึ่งร้อย ลังจะให้หลินเฟิงจ่ายเงินได้อย่างไรถึงหลินเฟิงจะให้จริงๆเขาก็ไม่กล้ารับหรอกได้คุณไปจัดการเถอะหลินเฟิงพยักหน้าไว้ค่อยหาทางชดเชยให้เขาในรูปแบบอื่นแล้วกันได้ครับคุณชายหลินผมจะไปเดี๋ยวนี้หลิวลี่เหวยพูดจบก็รีบลุกขึ้นเตรียมจะหันหลังออกไปคุณชายหลิน เสี่ยวเฉินงั้นฉันก็ไม่รบกวนพวกคุณทานอาหารแล้วนะคะฐานปี้อิงลุกขึ้นตามหลิวลี่เหวยทันทีถ้าเธอไม่มีไหวพริบขนาดนี้ก็คงเป็นคนโง่แล้วอีกอย่างหลิวลี่เหวยก็ออกไปแล้วเธอจะกล้าอยู่ต่อเพื่อทานข้าวได้อย่างไรแค่บรรยากาศแบบนี้ตัวเองก็ไม่กล้ากินแล้วได้เลยปี้อิงงั้นเราไว้นัดกันใหม่นะจินเสี่ยวเฉินพยักหน้าฐานปี้อิงจะออกไปเธอก็ไม่ได้รั้งไว้อุตส่าห์มีโอกาสได้ทานข้าวกับหลินเฟิงตามลำพังเธอไม่มีทางให้ฐานปี้อิงอยู่ต่อหรอกหลังจากที่ทั้งสองคนออกไปแล้วจินเสี่ยวเฉินก็ยิ้มแล้วพูดว่าคุณชายหลินดูสิคะเพื่อนของฉันถูกคุณทำให้ตกใจหมดแล้วผมมีตรงไหนน่ากลัวเหรอหลินเฟิงยิ้มแล้วถามกลับคิกๆไม่น่ากลัวเลยสักนิดหล่อมากเลยค่ะจินเสี่ยวเฉินทำท่าทีหลงไหลแล้วหัวเราะคิกคักหลังจากที่หลิวลี่เวยกับฐานปี้อิงเดินออกจากประตูห้องส่วนตัวฐานปี้อิงถึงได้ถอนหายใจอย่างโล่งอกเสื้อผ้าเปียกชุ่มไปหมดมันแนบติดเนื้อเหนียวเหนอะเนอะไม่สบายตัวเลยสักนิดเมื่อกี้ข้างในนั้นมันอึดอัดชะมัดรู้สึกเหมือนหายใจไม่ค่อยออกคุณจดเบอร์โทรศัพท์ผมไว้นะต่อไปถ้ามีเรื่องลำบากอะไรก็บอกผมได้หลิวลี่เวยพูดประโยคนี้ขึ้นมาอย่างกระทันหันทำให้ฐานปี้อิงตกใจอีกครั้งจริงๆแล้วหลิวลี่เหวยไม่ได้มีความหมายอื่นเขาแค่เห็นว่าฐานปี้อิงค่อนข้างรักพวกพ้องและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจินเสี่ยวเฉินบวกกับเพราะฐานปี้อิงตัวเองถึงได้มีโอกาสพูดคุยกับหลินเฟิงอย่างเป็นทางการยังได้ช่วยหลินเฟิงหาเหล้าอีกทั้งหมดนี้เป็นเพราะฐานปี้อิงไม่ว่าจะมองจากมุมไหนหลิวลี่เหวยก็รู้สึกว่าควรจะช่วยเหลือฐานปี้อิงสักหน่อยคุณชายหลินฉันจะโทรหาท่านเดี๋ยวนี้เลยค่ะฐานปี้อิงดีใจจนพูดจาไม่เป็นภาษา ขาใหญ่ระดับคุณชายหลินเธอคงไม่มีปัญญาไปเกาะได้ แต่สำหรับเธอแล้ว หลิวลี่เวยก็เป็นขาใหญ่ระดับสุดยอดแล้ว ดังนั้นเมื่อหลิวลี่เวยเสนอเรื่องนี้ขึ้นมา เธอก็ไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย